สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งเจ็ดหกนะครับ มีพระยี่สิบรายการมานำเสนอนะครับ นี่เรามาพบเจอกัน หนึ่งเจ็ดหกแล้วนะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรเนี่ยนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทนะครับผมจะลงคลิปทุก ตีสี่ถึงตีห้านะครับรอบเช้ารอบบ่ายก็จะประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะ รายการที่หนึ่ง เป็นพระนางนะครับเนื้อดินองค์ใหญ่นะครับผมไม่ทราบที่นะครับ เป็นตลับสั่งตัดเลยนะครับคุ้มมากเลยนะครับนี่ เป็นตลับแบบสวยงามองค์ใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ เกือบเต็มฝ่ามือเลยนะ แต่ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับแต่เป็นตลับ ดีนะครับตลับดี หมายเลขที่สอง เป็นตะกรุดหล่อนะครับหล่อทองเหลืองนะครับ เขียนว่าย้อนยุครุ่นสองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดหล่อทองเหลืองนะ รายการที่สาม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับของพิษณุโลกนะ รุ่นอะไรเล่นยังไงนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่รู้ว่าเป็นของพิษณุโลกครับ รายการที่สี่ เป็นตะกรุดนะครับ ลงรักถักเชือกลงทองนะครับแต่อายุไม่เก่ามากแต่ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณสัก นิ้วครึ่งนะครับประมาณนิ้วครึ่งนะ นี่นะครับ แต่ไม่ทราบที่ไหนนะ ผมพยายามจะแกะแล้วก็แน่นมากเลยครับเลยไหลอย่างนี้เลย นี่นะครับ กรอบก็เหมือนเขาเป็นอักขระมีจานมาด้วยเลยนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ รายการที่ห้า เป็นเหรียญเล็กนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อเงินวัด โพคารามนะครับด้านหลังเป็นยันนะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ ผมไม่ทราบที่ไหนนะหลวงพ่อเงินวัดโพคารามนะครับ รายการที่หก เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้อผงเก่านะครับนี่ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับรายการที่หกนะ รายการที่เจ็ด เป็นพระวัดเกตนะครับเป็นพระวัดเกตนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะ แป๊บนะครับ นี่นะครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับนี่ รายการที่แปด เป็นพระนางนะครับเป็นนางเนื้อดินนะผมไม่ทราบที่ไหนนะครับนี่ รายการที่เก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเป็นเหรียญลงยานะครับ กระไหลทองนะครับ ด้านหลังเป็นไก่นะครับ หกศูนย์นะครับหกศูนย์นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยพร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะ รายการที่สิบ เป็นหลวงพ่อชินราชนะครับ เป็นสองหน้านะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับอันนี้หลวงปู่เผือกนะครับสองหน้านะครับ ค่อยเห็นนะสองหน้า รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระนางเนื้อดินนะครับมีคราบกุนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ มีกระเทาะบนนิดนึงนะครับเป็นเนื้อดินนะ รายการที่สิบสอง เป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ การที่สิบสอง รายการที่สิบสาม เป็นแหวนนะครับแหวนหลวงปู่ทวดนะครับ พออ่านออกแล้วเป็นแหวนหล่อนะครับ เป็นแหวนหล่อทองเหลืองนะครับ เนื้อหาค่อนข้างดีนะครับนี่นะครับ แหวนหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ครับ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อผงนะ นี่นะครับ สมเด็จเนื้อผงนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ ออกเป็นชินอะไรนี่ผมไม่รู้นะออกตะกัวตะกัวออกชินเขียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าเป็นพระพิมพ์ซุ้มนครโกษานะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระนางนะครับ เป็นนางเสน่ห์จันทร์นะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะครับนะ สภาพสวยอยู่นะครับสภาพยังดีอยู่นะ นางเสน่ห์จันทร์นะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับออกเนื้อดำนะครับ ด้านหลังแดงนะครับมีสองสีนะครับนี่ พระซุ้มกอ รายการที่สิบแปด เป็นพระนางองค์เล็กนะครับหรือว่าเป็นผมว่าเหมือนพระเชตุพนนะ เป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชิน นี่นะครับองค์เล็กนิดนึง รายการที่สิบเก้าเลี่ยมพลาสติกมานะครับ ค่อนข้างองค์สูงนะครับ เป็นพระเปิดโลกนะครับ เป็นพระกุเปิดโลกนะครับนี่นะครับ เปิดโลกนะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ สุโขทัยนะครับ กุวัดป่ามะม่วงนะครับ หรือว่ากุวัดสัตสีอะไรเนี่ยเขาว่ามีสองกุแต่ผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ว่าเป็นหลวงพ่อโตแน่นอนครับ ครบยี่สิบรายการนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยอันนี้ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ